เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 22 มกราคม 2568 เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเช็คสิทธิ์ หรือตรวจสอบสิทธิ์เงิน 10,000 บาทผ่านผู้สูงอายุทางแอปทางรัฐกันแล้วนะคะ แอดจะมาย้ำเตือนกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ โดยเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์วันนี้วันแรก 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ และใครได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนท่านต้องผูกให้แล้วเสร็จภายในวันนี้เพื่อที่จะได้รับเงินในวันที่ 27 มกราคม 68 นะคะ และถ้าหากไม่ทันจริงๆ ก็จะมีการโอนอีกในรอบเก็บตก 3 ครั้งด้วยกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์มาทำตามขั้นตอนนี้นะคะ โดยการตรวจสอบสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุบนแอปทางรัฐ สำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตและยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จที่มีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ 15 กันยายน 67 และมีคุณสมบัติเพิ่มเติมตามที่โครงการกำหนดนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุบนแอปทางรัฐได้แล้วตั้งแต่ 22 มกราคม 68 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ โดย 1. เปิดแอปทางรัฐ และทำการเข้าสู่ระบบ ใส่บัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชน และรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ 2 กดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ระบบจะทำการแสดงผลสถานะการรับสิทธิ์ของท่าน ทั้งนี้แอปทางรัฐเป็นเพียงช่องทางในการรับลงทะเบียนและแจ้งผลเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนโทรศัพท์ 1111 นะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุบนแอปทางรัฐนะคะ 1. เปิดแอปทางรัฐและทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยตามภาพประกอบนะคะ กดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ทีนี้สถานะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ระบบแสดงผลสถานะได้รับสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ระบบก็จะแสดงผลสถานะไม่ได้รับสิทธิ์และเกณฑ์ที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการสำเร็จถึงขั้นตอนที่ 3 แต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ระบบแสดงผลสถานะปัจจุบันกำลังตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จถึงขั้นตอนที่ 3 หรือไม่ได้ลงทะเบียนโครงการ ระบบก็จะแสดงผลสถานะขณะนี้หมดเขตลงทะเบียนแล้วสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ระบบแสดงผลสถานะโอนเงินแล้ว ระบบแสดงผลสถานะโอนเงินไม่สำเร็จ และยุติการโอนเงินเนื่องจากสิ้นสุดโครงการแล้วนะคะ นี่คือขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุบนแอปทางรัฐ อัปเดต 22 มกราคม 2568